ด่วนเปิดรับสมัครงาน VISA E แปด อันนี้ของจริงแน่นอนไม่ถูกหลอกล้านเปอร์เซ็นต์เพราะรัฐเปิดรับสมัครเอง ใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ กรมการจัดหางานร่วมกับอำเภอโคฮึงจังหวัดซอลานำสาธารณรัฐเกาหลีเปิดรับสมัครคนหางานไปทำงานในตำแหน่งคนงานเกษตรตามฤดูกาลแล้วก็ตำแหน่งคนงานประมงตามฤดูกาล งานนี้ก็จะเป็นงาน VISA E แปด ที่พวกเราเข้าใจกันนั่นเองนะครับโดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีทั้งหมด สอง ตำแหน่งด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละตำแหน่งละกันนะครับ ตำแหน่งแรกจะเป็นตำแหน่งคนงานเกษตรตามฤดูกาล จะเป็นงานการเพาะปลูกในไร่ แล้วก็การเพาะปลูกกระเทียมนะครับ รับทั้งหมด สิบสาม อัตรา แบ่งเป็นเพศชาย สิบ อัตรา แล้วก็เพศหญิง สาม อัตรา ค่าจ้างจะอยู่ที่ สองล้านหกหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ วอนต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท ตำแหน่งที่สองจะเป็นตำแหน่งคนงานประมงตามฤดูกาล เป็นงานการเพาะเลี้ยงพืชทะเล การเพาะเลี้ยงสาหร่าย รับจำนวน สอง อัตรานะครับ รับเฉพาะเพศชาย ค่าจ้างจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน วอนต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสี่ บาท เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเบื้องต้นกันนะครับ คุณสมบัติแรกนะ อายุต้องอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับ เกินหรือว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ เขาจะมีระบบล็อกอยู่นะครับ เกินไปวันหนึ่งขาดไปวันหนึ่งก็หมดสิทธิ์นะครับ อย่าถามว่าทำไมรับอายุไม่เกิน สามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดมันมีอยู่ในประกาศนะครับ ต้องเป็นแรงงานที่อาศัยอยู่ในจังหวัดยโสธรหรือจังหวัดสตูล เขาจะยึดตามทะเบียนบ้านนะครับ ก็ล็อกจังหวัดนะครับ ชัดเจนนะครับว่าได้แค่สองจังหวัดนะ และต้องมีหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงานด้านเกษตรหรือประมงมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ ใบรับรองนี้ไม่ใช่ว่าออกกันเองได้นะ เดี๋ยวเขาจะมีแบบฟอร์มให้นะครับ เราก็ต้องเอาแบบฟอร์มนั้นไปให้คนที่มีอำนาจในการเซ็นรับรองให้ ใครจะมีอำนาจเดี๋ยวไปดูในประกาศข้างในนะครับ ร่างกายต้องสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นโรคติดต่อ โรคต้องห้ามเข้าเกาหลี ไม่เป็นผู้ติดยาเสพติด ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เป็นบุคคลถูกห้ามเข้าเกาหลีนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่ออ่านประกาศรับสมัครได้นะครับ เมื่อท่านสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะครับ หรือใครสแกน คิว อาร์ Code ไม่ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ คุณก็ไปโหลดอ่านประกาศเอาเองนะครับ แนะนำให้อ่านนะ ถ้าสนใจสมัคร ถ้าคุณเป็นคนจังหวัดยโสธรกับจังหวัดสตูลคุณต้องอ่าน แต่ถ้าคุณเป็นคนจังหวัดอื่น จะอ่านไว้ประดับความรู้ก็ได้นะครับ ในส่วนของตำแหน่งงานและก็จำนวนที่ต้องการเราอ่านไปเมื่อสักครู่แล้วเนาะแต่หมายเหตุตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเราเลือกสมัครได้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับจะ สมัครทั้งสองตำแหน่งไม่ได้นะครับต้องเลือกตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ คุณสมบัตินะครับลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครนี่เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าอำเภอโคฮึงจังหวัดซอลานัมสาธารณรัฐเกาหลีกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครดังนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่ทางกรมประกาศถูกกำหนดมาจากสาธารณรัฐเกาหลีนะครับไม่ใช่ทางเจ้าหน้าที่ไทยนั่งมโนนะครับแล้วกำหนดคุณสมบัติเอาเองนะครับ อายุพูดไปแล้วเนาะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปีนะครับแรงงานก็จะต้องเป็นแรงงานยโสธรกับจังหวัดสตูลนะครับยึดตามทะเบียนบ้านนะครับร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โรคต้องห้ามนะครับ มีโรคติดต่อนะครับวัณโรคซิฟิลิสนะครับหรือเป็นผู้ค้ายาเสพติดอันนี้จะสมัครไม่ได้นะครับเป็นคนที่ตาบอดสีก็จะสมัครไม่ได้นะครับเป็นบุคคลที่ให้กำเนิดบุตรไม่เกินหนึ่งปีนับจากวันสมัครอยู่ระหว่างตั้งครรภ์ก็ไม่ได้นะครับเป็นบุคคลถูกห้ามเดินทางเข้าสาธารณรัฐเกาหลีก็ไม่ได้นะครับหรือว่ามีประวัติอาชญากรรมนะครับที่เคยก่อไว้ตอนที่อยู่เกาหลีก็จะไม่ได้นะครับ มาดูเงื่อนไขการจ้างนะครับก็จะเป็นเงินเดือนที่ว่าไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับถ้าเป็นงานเกษตรก็จะตกประมาณ ห้าหมื่นสองพัน กว่าบาทแล้วถ้าเป็นงานประมงก็ประมาณ หกหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ ระยะเวลาการจ้างงานห้าเดือนเองนะสามารถขยายระยะเวลาได้อีกสามเดือนนะครับก็คือถ้านายจ้างพอใจก็ได้เต็มๆเลยแปดเดือนนะครับจะมีวันหยุดให้หนึ่งวันต่อสัปดาห์นะครับอาหารและที่พักนายจ้างจะจัดอาหารและที่พักให้นะครับโดยผู้สมัครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอาหารตามที่ระบุไว้ในสัญญาจ้างนะครับ ไม่เกิน สี่แสน วอนต่อเดือนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับอันนี้หมายความว่าไงหมายถึงว่าทั้งค่าอาหารและที่พักนะครับ นายจ้างไม่ได้จ่ายให้คุณฟรีนะเขาหักเนี่ยครับเงินประมาณ สี่แสน วอนหรือว่าคิดเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนี่ย เขาจะหักจากเงินเดือนคุณน่ะสมมุติว่าคุณได้เงินเดือน ห้าหมื่นสองพัน ก็จะเหลือ สี่หมื่นสองพัน นะครับแต่เขาให้พักแล้วก็อาหารให้นะครับเข้าใจนะเผื่อว่าใครจะไปคำนวณว่ามันคุ้มค่าที่จะเดินทางไปไหมนะครับแต่ต้องบอกกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่าการสมัครไปทำงานที่เกาหลีโดยกรมรับสมัครเองไม่มีค่านายหน้านะครับไม่มีค่าบริการจัดหางานมีเพียงค่าบริการส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าค่าเครื่องบินใครออกนะเดี๋ยวอ่านต่อไปนะครับถ้าค่าเครื่องบินเราออกอีกก็ก็หนักพอสมควรนะก็ต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับแต่ค่านายหน้าไม่มีแน่นอนนะครับ เอกสารที่จะใช้ยื่นในการสมัครนะครับ คุณต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ แล้วต้องเตรียมเป็นไฟล์ด้วยนะนะครับ ก็เป็นรูปถ่ายสีนะครับ ขนาดไม่พูดกันแล้วนะครับ จริงๆเจ้าหน้าที่ก็ควรจะตัดไปได้แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้รูปจริงนะครับ มันเป็นการอัพรูปลงเข้าสู่ระบบนะครับ เรามาดูว่ารูปอะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นฉากหลังสีขาวนะครับ ใส่เสื้อสูทให้เห็นใบหูทั้งสองข้างไม่สวมแว่นตาถ่ายไว้ไม่เกินสามเดือนนะครับ ก็ไปร้านถ่ายรูปให้เขาถ่ายให้นะครับ ใส่สูทอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอารูปนั้นนะมาสแกนแล้วก็เดี๋ยวอัปโหลดเป็นไฟล์ไว้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เฉพาะหน้าบัตรหลังบัตรไม่ต้องถ่ายนะครับ หนังสือเดินทางนะครับ อายุคงเหลือไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีหกเดือนนะครับ วงเล็บถ้ามีนะครับ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องรีบทำนะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะสอบผ่านไหม ถ้าเราสอบไม่ผ่านเราก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ก็มีทะเบียนบ้านนะครับที่คุณต้องเตรียมนะครับ แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือใบทะเบียนสมรสใบหย่านะครับ ถ้าคุณมีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ทีนี้มาดูเอกสารข้อที่เจ็ดนะครับ ซึ่งอันนี้แหละที่หลายท่านเข้าใจผิดนะ แล้วก็ทำให้สมัครไม่ผ่านกันเยอะเลยในในรอบก่อนๆนะครับ นั่นก็คือหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงานด้านเกษตรหรือประมงนะครับ ต้องทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ หนังสือตัวนี้นะครับจะมีแบบฟอร์มให้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนมาด้านล่างเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะไม่มีอ้าวอ๋อเขาไม่ได้ทำลิงก์ไว้ให้นะครับ เราต้องสแกน คิว อาร์ Code อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงอ่าสแกนให้นะครับว่าอ่าหน้าแบบฟอร์มมันเป็นยังไงเนาะ อ่ะมาละคือ <laughs> ไม่ยอมอ่ะลุงต้องทำให้พวกเราเห็นนะครับ ว่าหนังสือรับรองเป็นยังไงนะครับ หนังสือรับรองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่าหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงานด้านเกษตร หรือถ้าเป็นประมงเขาก็จะบอกว่าทำงานด้านประมงนะครับ แบบฟอร์มเหมือนกันนะครับ ต่างแค่หัวข้อเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลุงเปิดอันเดียวพอนะ มันก็จะบอกว่าหนังสือฉบับนี้เพื่อรับรองว่านายนางสาวตับนะครับ มีประสบการณ์ทำงานรวมกี่ปีนะครับ ซึ่งเวลาเขียนเนี่ยต้องเขียนมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ ถ้าจะให้ปลอดภัยก็ต้องใส่สักสองปีนะครับ แล้วก็ เซ็นรับรองนะครับ ซึ่งคนที่รับรองก็จะต้องนะครับเป็นตำแหน่งที่เขาประกาศไว้นะ เดี๋ยวจะกลับไปดูว่ามีใครที่สามารถรับรองได้บ้างนะครับ ก็จะมีทั้งฉบับภาษาไทยภาษาอังกฤษต้องเขียนมาทั้งคู่เลยนะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าประกาศอีกทีเนาะ ก็ใบรับรองเมื่อสักครู่นะ คุณต้องปริ้นออกมาแล้วก็ต้องไปรับรองนะครับ ห้ามทำเองนะหมายถึงว่าห้ามไป คิดเอาเองนะว่าจะรับรองยังไงต้องเขียนแบบที่ ทางช่อง Lungnoi แจ้งเมื่อสักครู่นะครับคนที่มีสิทธิ์รับรองนะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันหรือเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเป็นใครก็ได้นะครับในตำแหน่งผู้นำท้องถิ่นนะครับ พร้อมนะครับต้องแนบสำเนาบัตรประจำตัวผู้รับรองนะครับเข้ามาในระบบด้วยนะครับก็คือเวลาคุณไปรับรองคุณไปสแกนเอกสารน่ะจะต้องมีใบ สำเนาบัตรนะครับประจำตัวของเจ้าหน้าที่ผู้รับรองอ่ะสแกนเข้ามาด้วยนะครับแล้วเขาก็ต้องรับรองเอกสารให้ถูกต้องด้วยนะครับและความยุ่งยากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ การกรอกข้อมูลต้องกรอกด้วยการพิมพ์นะครับห้ามเขียนด้วยลายมือนะครับเว้นแต่การเซ็นชื่อรับรองโหโคตรยากบอกได้เลยนะครับว่าขนาด Lungnoi มีความรู้ทางด้านนี้นะก็ทำค่อนข้างยากนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับในเมื่อเจ้าหน้าที่กำหนดเราก็ต้องทำตามนั้นนะครับเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเลยครับว่าช่วยทำเอกสารให้หน่อยนะครับแล้วแต่พวกเราเลยว่าจะทำยังไงก็ได้นะครับ สมัยนี้เจ้าหน้าที่ต้องบริการประชาชนนะครับแต่ก็นั่นแหละผม <laughs> ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าสักเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆมันเขียนลายมือได้แต่ว่าเขียนให้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ วันที่เขาจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกนะครับ เขาจะประกาศวันที่สิบหกกันยายนนะครับก็หลังจากที่ปิดรับสมัครอ่ะสามวันเองนะครับเขาก็จะประกาศบนหน้าเพจ Facebook นะครับของแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่งหรือว่าเว็บไซต์นะครับ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช overseas นะครับหรือคุณจะเข้า Google พิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศก็ได้นะครับแล้วก็วันที่สิบแปดกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถัดมาจากวันที่เขาประกาศรายชื่อสองวัน ก็จะมีการสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับนายจ้างจะเป็นคนสัมภาษณ์เองนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบกันยายนนะครับก็จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกผ่านทาง Facebook หรือว่าเว็บไซต์นะครับยังไงเดี๋ยวช่อง Lungnoi จะติดตามนะครับว่ามีคนผ่านการสมัครกี่คนนะพอรอบแล้วไม่มีคนผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันนะครับว่าถ้าสนใจจะสมัครเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับก็จะมีค่าทำหนังสือเดินทาง หนึ่งพัน บาทนะครับค่าตรวจสุขภาพ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับค่าตรวจประวัติอาชญากรรมหนึ่งร้อยบาท ค่าเดินทางไปสนามบินห้าร้อยบาทนะครับค่าโดยสารเครื่องบินไปแล้วกลับนะครับทั้งไปทั้งกลับเลยนะคือเราต้องออกเองนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทก็ไปบวกลบคูณหารเอาเองนะเพราะว่าเงินเดือนตอนนี้คุณเหลือ สี่หมื่นสองพัน ใช่ไหมอ่าถ้าเป็นงานอะไรนะประมงก็จะเหลือ ห้าหมื่นสองพัน คุณจะต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปแล้วกลับอีก สองหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ นั่นแหละนะครับต้องเอาไปบวกด้วยนะว่ามันคุ้มค่าที่จะไปไหมนะครับอ่าแล้วก็ค่าประกันเดินทางนะครับ สองพัน นะครับค่าสมัครสมาชิกกองทุนห้าร้อยรวมจะจ่ายประมาณ สามหมื่นห้าพัน กับงานห้าเดือนเนาะคุ้มค่าไหมคิดเอาเองนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับคือต้องการให้ทุกคนนะครับได้รู้ไว้ว่าตอนนี้ การเปิดรับสมัครงานวีซ่า อี แปด เนี่ยมันมีพวกมิจฉาชีพหลอกลวงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วหลายท่านก็หลงเชื่อหมดเงินเป็นแสนนะครับไปถึงตม.ตม.ไม่ให้เข้าประเทศอ่ะที่เขาไม่ให้เข้าเพราะอะไรล่ะ มันไม่ได้มีวีซ่าทำงานไงครับมันเป็นวีซ่าไม่ใช่วีซ่าสิ คุณไม่มีวีซ่าคุณไปแบบนักท่องเที่ยวนะครับถ้าหลุดเข้าไปได้เขาก็จะไปจับคุณถ่ายรูปนะครับอ่างานวีซ่า อี แปด เข้ามาได้แล้วนะนะครับแต่จริงๆคุณน่าจะเป็นผีน้อยนะเพราะว่า งานวีซ่า อี แปด กรมต้องเป็นผู้รับสมัครเท่านั้นนะครับเข้าใจว่าปีนี้น่าจะเป็นการ ทดสอบระบบมากกว่านะครับการเปิดรับสมัครมันก็เลยไม่เยอะนะครับแล้วก็ล็อกจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งการล็อกจังหวัดเมื่อกี้ก็อ่านให้ฟังแล้วนะว่ามันมาจากทางเกาหลีนะเป็นผู้กำหนดทั้งหมดเลยนะครับเราก็คงต้องลุ้นในปีต่อไปนะครับได้ข่าวว่าทางกรมก็น่าจะเจรจาในเรื่องพวกนี้นะครับกรมก็รู้ปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องตามเกาหลีไปก่อนนะครับถ้าใครอยากสมัครงานวีซ่า อี แปด มีสองเรื่องที่ที่อยากให้คิดนะครับเรื่องแรกก็คือระวังมิจฉาชีพจะหลอกลวงคุณนะครับ เรื่องที่สองก็คือ น่าจะเป็นปีหน้านะครับปีนี้อย่าไปคาดหวังเยอะนะครับปีนี้น่าจะเป็นสภาพแบบนี้แหละนะครับปีหน้าก็น่าจะเยอะขึ้นนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีว่างานวีซ่า อี แปด เนี่ยตกลงมันเป็นงานที่ จริงจังไหมหรือเป็นงานที่เป็นแค่ความฝันนะครับเราก็มามาดูกันต่อไปนะก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ